เกิดอะไรขึ้นพี่น้องคะยูทูบเบอร์ชื่อดังท่านหนึ่งตัดพ้อบอกว่าจะเลิกทำข่าวน้องอุ๋งอิ๋งแล้ว หลังจากมีคำสั่งค่ะให้ยูทูบเบอร์ท่านนี้เลิกทำข่าวน้องอุ๋งอิ๋งเออพี่น้องคะยูทูบเบอร์ท่านนี้เป็นใคร แล้วทำไมสาวไอถึงนะคะเอามาพูดถึงยูทูบเบอร์ท่านนี้เนาะก่อนอื่นต้องบอกเลยว่ายูทูบเบอร์ท่านนี้ค่ะ เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังที่นะคะผู้ติดตามเนี่ยมากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น sub และและเป็นยูทูบเบอร์นะคะคนแรกๆเลยที่ทำข่าวนำเสนอข่าวน้องอุ๋งอิ๋งมาโดยตลอด และยูทูบเบอร์ท่านนี้ค่ะก็มีโอกาสไปพบปะน้องอุ๋งอิ๋งไปให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งหลายครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ไหวแล้วจริงๆว่าสั่นพี่น้อง ไม่ไหวเพราะมีคำสั่งให้ยูทูบเบอร์ท่านนี้เลิกทำข่าวน้องเออเกิดอะไรขึ้นจริงไหมนะคะ เรื่องราวเป็นยังไงมายังไงอ่ะพี่น้องคะเดี๋ยวสาวไอนะคะจะลองติดต่อนะยูทูบเบอร์ท่านนี้เข้าไปว่า จริงไหมจะเลิกทำข่าวน้องอุ๋งอิ๋งและเหตุผลเนี่ยเพราะอะไรอ่าอ่ะพี่น้องคะเดี๋ยวสาวไอจะลองติดต่อเบิ่งเด้อ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะบ่าวโจ้ดีไซน์หรือเปล่าคะ
ครับผม ใช่ครับ
บ่าวโจ้ดีไซน์เอ่อสาวไอนะคะเห็นความเคลื่อนไหวทางด้านช่องของบ่าวโจ้เนาะบ่าวโจ้เองเนี่ยก็เป็นผู้แรกๆเลยนะคะช่องข่าวช่องแรกๆที่ทำข่าวเสนอข่าวน้องอุ๋งอิ๋งแต่นะคะไปเห็นโพสต์โพสต์หนึ่งเนี่ยคือตัดพ้อบอกว่าจะเลิกทำข่าวน้องอุ๋งอิ๋ง
อะฮะ ครับผม ครับ
อืมจริงไหมเออและเพราะอะไร
อา ไม่ได้ว่าจะเลิ อา โอเค ๆ โอเคครับ
จ้ะจ้ะ
ไม่ได้ว่าจะเลิก เพียงแต่ว่ามันมีคอมเมนต์เข้ามาแบบ
อืม
มันไม่ใช่ครั้ง สอง ครั้งอะสาวไอ
อืมอืมอืม
คือเราจะเห็นทุกคลิปเลยที่เวลา เราไปทำข่าวคนอื่น ใช่ไหม แล้วก็จะมีคน
จ้ะ
เวลาเรากลับมาทำข่าวน้องเนี่ย จะมีคนมา มาคอมเมนต์แบบนี้ เราคิดว่าคนคนเนี้ยไม่ใช่แฟนคลับน้องหรอก
อืม
แต่ว่ามันมีหลายคอมเมนต์เลยนะ
อา
หลาย ๆ คนนะ
อาๆ
อืม แล้วทีนี้อย่างช่องบ่าวโจ้ดีไซน์เองอะครับ ก็คือตั้งแต่แรก
อืม
ๆ เลยอะ เราทำข่าวหมอลำทุก ๆ วงครับ
ค่ะ
อา
บ่าวโจ้
ครับ ทำข่าวหมอลำทุกวงจนได้มาเจอน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ ตอนที่น้องเข้ามาใหม่
อืม
ๆ
ใช่ๆ
เราก็ทำข่าวน้อง เพราะน้องก็เป็นหมอลำคนหนึ่งเหมือนกัน อย่างเงี้ยครับ
อืม
ทีนี้ พอเราได้ไปติดตามไปเจอตัวจริง อ่าได้ไปเห็นน้อง
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่า เออ เราชอบน้อง
อืม
แล้วมาบวกกับน้องมีกระแส แล้วน้องก็กำลังโด่งดังด้วยครับ
อืม
แล้วเราก็เลยทำข่าวน้องมากกว่าปกติ เพราะเราชื่นชอบส่วนตัวด้วย อะไรอย่างเงี้ย เออ
อืม
แล้วทีนี้วันหนึ่งเราอาจจะมีทำข่าวคนอื่นบ้าง อะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็ไม่แน่ใจว่า
ค่ะ
เอ๊ะ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ย เราไม่รู้ว่าแฟนคลับใครเนาะ แฟนคลับน้องหรือเปล่า หรือแฟนคลับท่านอื่น อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเข้ามาก่อกวน อะไรอย่างเงี้ย มักจะมีคอมเมนต์เข้ามาแบบนี้แหละอืม
อืม อื ม อย่างที่ว่าเนาะบ่าวโจ้เนาะ
ครับ
บางทีเนาะคนมีกระแสเนาะ
ครับ
ยิ่งมีชื่อเสียงโด่งดังมากเท่าไร ก็มักจะมีแบบนี้แหละเข้ามาบ่าวโจ้
ครับผม
อืม คือ
นั่นแหละ
อย่างที่เรานะคะวิเคราะห์กันว่า เอฟ ซี นะคะที่เข้าไปคอมเมนต์แบบนี้อาจจะไม่ใช่ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งจริง ๆ ก็ได้
ใช่ครับ
อืม เป็นกำลังใจให้บ่าวโจ้ด้วยนะคะ
อืม
ซึ่งทางด้านเอฟ
ครับผม
ซี ที่ติดตามบ่าวโจ้อยู่แล้ว รู้อยู่แล้วล่ะว่าบ่ บ่าวโจ้นะคะ เป็นคนที่รักน้องอุ๋งอิ๋งจริง ๆตั้งใจทำงานตรงนี้
ครับ
แล้วก็เสนอข่าวน้องอุ๋งอิ๋ง เพราะเนี่ยแหละเพื่อที่จะให้พ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี แฟนคลับ อัปเดตข่าวคราวน้องอุ๋งอิ๋งก่อนใครที่ช่องบ่าวโจ้
ครับผม
แต่ก็อาจจะมีพวกเขาเรียกว่าปสดเนาะบ่าวโจ้เนาะ
ครับ
เออ
อ่า ไม่ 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 เดี๋ยว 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 เราขออนุญาตไม่ใช้คำว่าปสดดีกว่า
อา ๆ ๆ ค่ะ บ่าวโจ้
อ่า อาจจะมีบางกลุ่ม บางคนหรือว่ากลุ่ม
อืม
อ่า ที่เข้ามาก่อกวนดีกว่าครับอืม
เออ ก็จริงใช่ๆ
ซึ่งไม่ใช่ เอฟ ซี น้องแน่นอนครับ ถ้าเป็น เอฟ ซี น้องจริงๆอ่ะจะรู้ว่าผมอ่ะเป็นคนทำข่าวน้องแรกๆ แล้วก็ผลักดันสนับสนุนน้องทุกช่องทางในแพลตฟอร์มของผมแบบนี้ครับ อืม
อืม ใช่ๆ
แต่ทีนี้เนื่องด้วยที่ว่าช่วงเนี้ยคือน้องก็มาแรงที่สุดในวงการหมอลำเนาะก็คือถือว่าดังที่สุดในตอนนี้เลย
จริง ใช่
และทีนี้คนก็ไปถ่ายน้องเยอะมั่ง อ่า ใช่ไหมหน้าเวที และเราเองก็ไม่ค่อยได้ไปหน้าเวที เราก็จะรอติดตามหรือว่ารออัปเดตข่าวสาร แล้วก็ให้กำลังใจน้อง ผลักดันน้องอยู่ในช่องทางของเราครับ
อืม
อืม
อืมอืม
แต่ทีนี้บางคนก็บอกว่า คือ คืออาจจะเห็นเราไม่ได้แบบไปหน้าเวที ไม่ได้ไปถ่ายหน้าเวทีมาให้ดูอย่างเงี้ย บางคนก็จะบอกว่าไม่เคยเห็นบ่าวโจ้น่ะไปหน้าเวทีเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
อื
เราก็เลยนั่นแหละวันนั้นก็เลยไปเปิดเจอคลิปเก่าพอดีครับ
ม
ก็เลยเอามาให้
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับดูเป็นความประทับใจของผมอะไรอย่างเงี้ย อ่า
อา ใช่ ๆนะคะ
อืม
คือครั้งนั้นบ่าวโจ้เองนะคะ ก็ได้ไปหน้าเวที ครั้งนั้นฉลอง หนึ่งแสน ซับเนาะ บ่าวโจ้เนาะ
ใช่ครับ แล้วก็ต้องขอบคุณ
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะ เพราะว่าช่วยกันผลักดันมากตอนนั้นน่ะ ให้บ่าวโจ้ดีไซน์เนี่ยถึง
อา
หนึ่งแสน ซับ แล้วก็ถึงเร็วมากเลยนะสาวไอเออ
ใช่ไหม
แล้วบ่าวโจ้ก็ทำตามสัญญาก็คือไปเซอร์ไพรส์น้องอุ๋งอิ๋งหน้าเวทีครับอืม
ใช่
ทำด้วยใจจริงๆครับ
และได้ข่าว ได้ข่าวว่ารูปนั้นที่บ่าวโจ้เอาไปมอบให้กับน้องอุ๋งอิ๋ง น้องอุ๋งอิ๋งยังเก็บไว้นะคะพี่น้องขา
ใช่ครับก็
อืม
ก็ปลื้มใจเหมือนกันนะสาวไอ ไม่คิดว่าน้องจะเก็บแบบว่าไว้อย่างดีขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งเราก็ตั้งใจทำมากๆเลยนะ
อืม
ให้ด้วยใจอะไรอย่างเงี้ย ทำด้วยใจ อาจจะไม่ได้มีคุณค่ามีราคามากมาย แต่เราทำด้วยใจครับ
ใช
มันก็เลย่ดูพิเศษหน่อยอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเรานะ
เออ เข้า
อ่า
ใจ ๆ เวลาเรารักอะไรมาก ๆ และตั้งใจให้อะไรกับใคร
ครับ
แล้วคนที่เรามอบให้เขาเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามอบให้ มันแบบปลื้มจิตอะมันมันใจฟูอะเนาะบ่าวโจ้เนาะ
ใช่ครับ
อืมเป็นกำลังใจให้บ่าวโจ้ด้วยนะเออเชื่อว่าเอฟ
ครับผมขอบพระคุณมากครับ
ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิงเนี่ยเข้าใจบ่าวโจ้อยู่แล้วล่ะเพราะว่า เอฟ ซี จริงๆนะน่ารัก
อืม ครับ
เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงจริงๆน่ารักจ้ะ
แล้ว หลังจากที่ผมลงคลิปไปนะ
จ้ะ
เอฟ ซี แฟนคลับอะเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจผมก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
ใช่ไหม
เข้ามาให้กำลังใจบ่าวโจ้ ใช่ครับ บอกว่าให้ทำต่อไปบ่าวโจ้ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือทำดีอยู่แล้ว ทำต่อไป อะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อืมอืมอืม
เราก็เลยรู้สึกว่า เออ เรา เราได้กำลังใจขึ้นมาครับ
อืม
ครับ
จ้ะ
อืม
อ่าอย่างที่ว่าแหละบางทีเนาะอย่างที่บอสโจบอกเสมอค่ะในโลกโซเชียลเราเป็นบุคคลสาธารณะเราเป็นยูทูบเบอร์เราทำโซเชียลก็จะมีคอมเมนต์แบบนี้แหละแล้วก็ปล่อยผ่านแค่นั้นเองนะคะอ่ะขอบคุณนะคะสำหรับบ่าวโจ้ดีไซน์นะคะสำหรับบทสรุปนี้แล้วก็บทสัมภาษณ์นี้ด้วยนะคะ
ครับผม ครับ ครับผม
โอเคค่ะ
แล้วก็บ่าวโจ้ดีไซน์ขอยืนยันว่าจะทำข่าวน้องอุ๋งอิ๋งต่อไปครับ แล้วก็จะผลักดัน อ่าสนับสนุนในช่องทางของบ่าวโจ้แบบนี้ตลอดไปครับ
อืม
แล้ววันนี้ก็ฝากด้วยนะสาวไอนะ
จ้ะได้เลยค่ะ
วันนี้เพลงของน้องอุ๋งอิ๋งมานะครับ
ใช่
อ่าสาวซ้ำน้อยค่อยหักครับ
อืม
ตอนนี้กำลังปั่นยอดวิวอยู่ครับ
อาเห็นไหมบ่าวโจ้ก็กำลังปั่นยอดวิวอยู่เด้อพี่น้องค่ะ
ครับ
เอฟซี
ครับผม
แฟนคลับน้องอุ๋งอิงก็อย่าลืมนะคะเข้าไปปั่นวิวให้น้องด้วยเช่นกันนะคะอ่ะ
ครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะบ่าวโจ้สำหรับบทสัมภาษณ์จ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อ่ะพี่น้องขาสำหรับบ่าวโจ้ดีไซน์นะคะบทสรุปแล้วอย่างที่บอกค่ะว่าบ่าวโจ้เองก็ยังทำข่าวน้องอุ๋งอิงต่อไปเพราะเป็นนะคะคนที่รักน้องอุ๋งอิงจากใจจริงๆนะคะถึงแม้จะไม่ได้ยอดวิวไม่ได้กระแสก็ไม่เป็นไรขอให้ได้ทำข่าวน้องเพราะว่ารักแล้วก็ชื่นชอบในตัวน้องอุ๋งอิงอย่างที่บอกค่ะว่าบ่าวโจ้เองเนี่ยเพิ่นก็ทำข่าวทำข่าวช่องหมอลำนะคะหลายๆคณะหลายๆวงสาวไอเองก็เช่นเดียวกันค่ะพี่น้องคะทำข่าวหลายๆวงแต่เรานะคะก็มีการเสนอข่าวน้องอุ๋งอิงบ้างเพราะว่าเราเองเนี่ยชื่นชอบน้องอุ๋งอิงเป็นพิเศษเพราะว่าเด็กคนนี้อย่างที่บอกค่ะมีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้เราตกหลุมรักเขาโดยไม่รู้ตัวและเราเองอยากจะนำเสนอข่าวเขาให้พ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี แฟนคลับได้รับทราบและบ่าวโจ้เองก็เช่นเดียวกันสำหรับนะคะใครที่เข้าไปคอมเมนต์บ่าวโจ้เองรวมไปถึงช่องสาวไอด้วยก็เหมือนกันนะคะสาวไอเห็นนะบางทีแบบว่าเราอ่านข่าวคนอื่นเนี่ยบอกว่าไม่ติดตามแล้วเลิกทำข่าวแบบนี้ไม่ติดตามแล้วไม่ดูแล้วนะคะพี่น้องคะคืออยากจะบอกว่าเรารักศิลปินรักหมอลำทุกๆคน แต่น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ด้วยความรู้สึกเราที่มันมากล้นนะคะ เราก็อยากจะนำเสนอข่าวน้องออกไปแค่นั้นเอง และวันนี้พี่น้องคะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับอืมที่รักน้องอุ๋งอิ๋ง วันนี้นะคะเรามาสร้างสถิติใหม่ไปพร้อมๆกัน เพลงนะคะ สาวส่ำน้อยคอยฮักน้องอุ๋งอิ๋ง อย่าลืมเข้าไปปั่นวิวกันด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้สาวไอก็ขอจบประเด็นนี้ไว้เพียงเท่านี้ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ